งวดแรกลาว
งวดแรกเนาะ งวดแรกของปีนั่นนี่เนาะ
ใช่ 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 แล้วคืนนี้ขอให้ปังๆ ก่อนอื่นเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ออฟกับแอดมินด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ วันนี้นะคะเราก็มีนัดนะคะ มากันที่บ้านของแม่อ๊อฟนะคะ บารมีองค์ปู่องค์ย่านะคะ ทุกท่านเนาะ วันนี้นะคะ ก็วันที่ 3 มกราคม 2568 เนาะ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะเนาะ เราได้เปลี่ยน พ.ศ. กันแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาตามตัวเลขนะคะ ตำลาววันที่ 3 มกราคม 68 กันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถามแม่ออฟนะคะ ว่าได้ฝันดีแล้วก็ได้เลขตัวไหนเด็ดหรือยังนะคะ วันนี้เนาะ เราจะมาเฮงเฮงปังปังใส่ปีใหม่กันนะคะ ต้อนรับปีใหม่กันเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ FC ทุกๆ คนนะคะ ก่อนอื่นเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ออฟกับแอดมินด้วยนะคะ
ค่ะ ขูดบัตรหรือยังคะงวดนี้
ยัง ยัง
ยัง เอาลุ้นไปพร้อมกันเลยเนาะ
งวดแรก งวดแรกลาว
งวดแรกเนาะ งวดแรกของปีนั่นนี่เนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
งวดแรกของปีนะคะ เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกันนะคะทุกท่าน ขอให้เฮงเฮงปังปังต้อนรับปีใหม่เนาะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ รับชมคลิปเนาะ รับชมให้จบคลิปนะคะเนาะ แอดมินขอบอกไว้ก่อนเนาะ ติดตามรับชมคลิปให้จบคลิปนะคะ อย่าเพิ่งกดเลื่อนผ่านนะคะ แล้วก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะ คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะทุกท่านเนาะ คอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินกับแม่ออฟด้วยนะคะเนาะ คอมเมนต์รอกันเยอะๆนะคะ แอดมินจะได้มาตามให้ทุกงวดเลยนะคะ แม่ออฟได้ขูดบัตรแล้วนะคะ
ทาสีอีก
บ่อยู่ซื่อๆ นะแอดมิน
เอา แม่ออฟได้ทำการขูดบัตรแล้วเนาะ นี่ สองบัตร โอเคค่ะ เดี๋ยวให้แม่ออฟเขียนให้
ใช้บัตร
แล้วยังมัก 749 อยู่
นั่น
นั่น มันมาแม่แรงนี่ล่ะ
49
มาเลย 49
บ่ต้องเว้า
ชอบอยู่
อันนี้บอกว่า FC บอกว่าบ่ต้องเว้า แล้วจะให้ไทย ให้ไทยก็ให้ไปเลย บ่ต้องว่าสิมาลาวมาเบิดพุ่นว่า
เนาะ อันนี้มันมาไทยให้ไทยให้ลาวพุ่น ผู้นี้ไปส่งเลขไทยไปให้เลขลาว
แม่ออฟเขียนให้เนาะ
<laughs> ทางไกลไปยัง
บัตรอัน 365 นี่งามเนาะ
<laughs>
บัตรมาแล้วนะ มาอีกบ่
แล้วมันก็บ่แน่คือกัน
เลขลาวนี่บ่แน่บ่นอนหรอก
เดี๋ยวให้แม่ออฟโชว์ให้ดูนะคะ หลังจากที่เขียนเลขฝันนะคะ แล้วก็เลขบัตรขูดปู่ย่านะคะ
อ้าว
เตรียมแคปหน้าจอนะคะ นี่
สีแดงตื้อ
สีแดงเลย
เสื้อกะแดง
ปัง
ปังๆ แน่นอน
เสื้อกะแดง ปากกากะแดงเด้อ
ด้านบนนี้จะเป็นเลขชุดวินเนาะ
ใช่ ใช่
938495 นะคะ ส่วนเลขบัตรขูดก็จะมี 887 แล้วก็ 57 นะคะ ชุดแรก ชุดที่สองนะคะ ก็ 365 แล้วก็ 47 นะคะ เดี๋ยวให้แม่ออฟวงกลมให้คนงบน้อยหน่อยค่ะแม่ออฟ แม่ออฟจะวงให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเน้นให้คนงบน้อยนะคะ เดี๋ยวรอแคปพร้อมกันนะคะ
ได้บ่เล่นสามโต้ก็จัดแค่สองโต้นี่พอเด้อ
แม่ออฟจะเน้นให้นะคะ เดี๋ยวโชว์พร้อมกัน
สองตัวจะชอบแค่นี้เลย
อ๋อ สองตัวจะชอบที่ข้างบนเลยใช่ไหมคะมุมด้านซ้ายเนาะ
ใช่ ใช่
38 49 แล้วก็ 59 อันนี้ชอบ
ใช่
เลขชอบนะคะ
57 47
ใช่ 57 47 ด้วย
เดี๋ยว
ข้างล่างใครมีงบก็
อย่าทิ้งเนาะ
ใช่ มันไม่เยอะหรอก
โอ้ ลง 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 อ่ะ ก็ข้างล่างก็อย่าทิ้งนะ 57 แล้วก็ 47 นะคะ เนาะ ด้านบนแม่ออฟก็เน้นให้ก็คือ 38 49 แล้วก็ 59 นะคะ
วินจากเลขฝันออกมาให้
อ๋อ คือตัดจากเลขฝันมาให้เนาะวินออกมาจับคู่ให้นะคะ
ใช่ ใช่
ส่วน FC ชอบเลขไหนก็สามารถไปจับเอาเองได้เนาะ อ่ะ แคปหน้าจอนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ อ่ะ แคปเนาะ ปากกาสีแดงๆ เลยนะคะ งวดนี้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้แม่อ๊อฟโชว์เบอร์โทรนะคะ เผื่ออยากมีใครเนาะที่ได้โชคได้ลาภนะคะ หรือว่าอยากจะร่วมทำบุญถวายผลไม้นะคะ
09 90
ค่ะ กับแม่อ๊อฟก็สามารถโทรมาเบอร์นี้ได้เนาะ 099 นะคะ 073 แล้วก็ 8205 นะคะ โทรมาได้ตลอดเลยใช่ไหมคะแม่อ๊อฟ
ได้ได้
แอดไลน์ได้
ถ้าช่วงว่าง ถ้าไม่ติดตัวเล็กรับได้
ค่ะ โอเคอะ แคปหน้าจอเอานะคะ นี่เป็นเบอร์โทรของแม่อ๊อฟโดยตรงเลยนะคะ FC
มันจุดมันนะฮะ
อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยกแผ่นตำลาวอีกครั้งค่ะ เน้นๆ เลยตัวไหนคะแม่อ๊อฟ
ด้านบนเลยค่ะสองตัว
ด้านบน ด้านบนสองตัวนะคะ ของแม่อ๊อฟ โอเคค่ะแม่อ๊อฟ เดี๋ยวให้แม่อ๊อฟอวยพรให้ FC ค่ะ มีอะไรฝากถึง FC บ้างคะวันนี้
ค่ะ ก็ปีใหม่แล้วแม่ออฟก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
คิดอะไรก็ขอให้สมหวัง ดังใจดังความคิดทุกคนนะคะ แล้วคืนนี้ขอให้ปัง
ขอให้เฮงๆ ปังๆ เนาะ คลิปนี้ก็แม่อ๊อฟนะคะ ก็ให้เป็นตัวเลขที่ชอบนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เนาะ
ใช่
ถ้าชอบก็ตามนะ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลย หรือว่ารับชมเพื่อความบันเทิงนะคะเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ อ่ะ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ใครจะจับมาอย่างนี้ก็ได้เด้อ แล้วแต่
ค่ะ
จับลงอย่างนี้ก็ได้
จับลงเนาะ
ใช่ ถ้าใครอยากซื้อ จับวินในนี้ก็ได้สามตัว
ค่ะ สามตัวสองตัวแล้วแต่
เลขจะมีอยู่แค่นี้แหละ
อ่ะ นี่นะคะ แนวทางของแม่อ๊อฟนะคะ งวดแรกของปีนะคะ ตำลาว 3 มกราคม 2568 นะคะ ลืม เปลี่ยน พ.ศ. กันแล้วเมื่อกี้ เขียน พ.ศ. ผิดนะคะ แปลง
ออก 67 แอดมินเป็นคนให้เด้อ มื้อแลงนี่เด้อ
แม่นบ่ อ่ะ โอเคค่ะทุกท่านเนาะ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเนาะ
67
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ